สนับสนุนเบิ่งข่าวเมืองอุดรโดย
สนใจอยากสร้างโรงงานผลิตอาหารและเครื่องสำอางใช้ทุนน้อย ติดต่อดรเภสัชโทร 087 992 9993
ช่องคุณภาพระดับโลก CTH ความสุขครบรสสำหรับทุกคนในครอบครัว
เมื่อเวลา 7 นาฬิกาของวันที่ 5 ธันวาคม 2556 ที่หน้าพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 หน้าศาลากลางจังหวัดอุดรธานี นายเสนี จิตรเกษม ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี พร้อมด้วยนางช่อผกา จิตรเกษม นายกเหล่ากาชาดจังหวัดอุดรธานี นำเหล่าประสบนิกรชาวจังหวัดอุดรธานีทุกหมู่เหล่าได้พร้อมใจกันมาทำบุญใส่บาตรลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขอพระองค์จงทรงพระเจริญ พระชนมายุยิ่งยืนนาน ทรงพระเกษมสำราญเนื่องในวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษา ที่ได้เวียนมาบรรจบครบรอบอีกครั้งหนึ่งในวาระปี 2556 นี้ จากนั้นในเวลา 9 นาฬิกา จังหวัดอุดรธานีจัดให้มีการประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ ซึ่งจังหวัดอุดรธานีได้นิมนต์พระราชวราลังการเจ้าคณะจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานสงฆ์ พระสงฆ์ 9 รูปเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคล และพิธีถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยมีข้าราชการพลเรือนตุลาการ อัยการ ทหาร ตำรวจ ผู้บริหารองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้บริหารสถานการศึกษา ข้าราชการครู บุคลากรทางการศึกษา พ่อค้า ลูกเสือชาวบ้าน ประสบนิกรชาวจังหวัดอุดรทุกหมู่เหล่า ร่วมกันประกอบพิธีต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช เสร็จพิธีถวายพระพรชัยมงคล พลตรีสิทธิจันทรสมบูรณ์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 24 เป็นประธานประกอบพิธีสดุดีเฉลิมฉลองวันชาติไทยผู้ร่วมพิธีร้องเพลงชาติ จากนั้นนายเสนีจิตรเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีนำข้าราชการทุกภาคส่วนกล่าวถวายสัตย์ปฏิญาณตนเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังแผ่นดิน ร่วมร้องเพลงภูมิแผ่นดินนวมินทรามหาราชา เพลงสรรเสริญพระบารมี จากนั้นนายมาลัยวรตั้งอรุณสวัสดิ์นายอำเภอเมืองได้เชิญผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีพร้อมด้วยข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ในจังหวัดรวม 10 ท่าน ร่วมมอบธงสัญลักษณ์ให้แก่หมู่บ้านที่ประกาศรับรองเป็นหมู่บ้านที่คณะกรรมการหมู่บ้านรวมพลังประชาชน เป็นพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดได้สำเร็จให้กับกำนันผู้ใหญ่บ้านในเขตพื้นที่อำเภอเมืองรวม 98 หมู่บ้าน
สนใจอยากสร้างโรงงานผลิตอาหารและเครื่องสำอางใช้ทุนน้อย ติดต่อดรเภสัชโทร 087 992 9993
ช่องคุณภาพระดับโลก CTH ความสุขครบรสสำหรับทุกคนในครอบครัว